กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ๋า ก็จะเป็นหกหกกันจังหน่อย วันนี้นะคะเราจะมากิน โคเรียดองพี่น้องเอ้ย โคเรียดอง ครั้งแรกนะคะครั้งแรกครั้งแรก อันนี้ขอบคุณเสี่ยตุงเมจากเกาหลีนะครับเป็นส่งมาให้ซิม มาหลาย นี่เป็นถ้วยน้ำจิ้มแล้วออกก่อน น้ำจิ้มมีสองแบบนะฮะ มี กุ้งดองซีอิ๊วนะฮะ แล้วก็มี อันนี้แซลมอนนะฮะ เฮ้ย หอยเป๋าฮื้อ เฮ้ย โฮตาติ ครั้งแรกเลยพี่น้อง เคยเห็นแต่เขาเจ้ากินอยู่ในคลิป โอ้ my god เดี๋ยว อันนี้เป็น กุ้งดอง เทเลย ปาด ได้แบบหลาย ได้แบบหลาย เดี๋ยวหาหมองว่างก็ยังไม่ยัง ปาด กุ้งดอง ปินชวนแบงก์กับฟิล์มมาแล้วนะฮะ กำลังลงมา นี้ แซลมอน เดี๋ยว กะ โอ้โห เต็มกระปุก เคยเห็นแต่เขาจะกินในคลิปพี่น้องเอ้ย อันนี้โฮตาเตะ นี่ เทลงไปเลย โฮตาเตะ อันนี้เป่าฮื้อ ถ้าจะฟรีดมากแต่ว่าข่อยอัน เทแต่มันละลายแล้ว เดี๋ยวเหมือนน้ำมันจะเยอะไป อันนี้เป็น เป่าฮื้อ นี่ ข่อยก็ไปซื้อสาหร่ายมา เข้ามากินกับสาหร่ายมาสิ แต่ว่า สาหร่ายทะเลอบกรอบสไตล์เกาหลี วิธีน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มมีสองแบบนะฮะ กินได้ไหม น้ำจิ้มโอ้นี่ซีฟู้ด บีบมันไปเลยค่อย สิผสมกันบอดีบอเรื่องใด ถ้วยก็มาถ้วยเดียวได้เลย ขอบคุณเสี่ยตุงเมนะคะจากเกาหลี นะ จริง จักสูตรใดเป็นสูตรใดเลยพี่น้องเอ้ย ประเทศร่วมกันหมดละอันนี้ แซ่บเบิดทุกสูตรนั่นแหละ มา มาเด้อแบ่งซิมแม่ แม่ มาซิมมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอซิมน้ำดองกันเด้อ อ๋อ feel เหมือนกิน ชาบูน้ำดำ feel เหมือนกินชาบูน้ำดำพี่น้อง กระปุกมันนี่เอาไว้เฮ็ดอย่างอื่นก็ได้เด้อนี่ แบงก์กับฟิล์มก็ยังไม่ลงมา ครั้งแรกของโคเรียดองแต่ว่าแซลมอนดองโอ้ยซูซี่คำปานนี้ก็ยัง อยู่บ่ ฉีกเลยสาลาย สาลายสื่อเซเว่น ซูซี่ลูก มาชิมจ้ะ
ใช้อะไรกิน
<laughs> มือเลย จุ่มกินกับสาหร่าย ตะเกียบเจอแล้วมัน มา <laughs> เอาเก้าอี้มานั่ง
เอาตังไปนั่ง
ตังมานั่ง
ตังเงา
นั่งฟังไหน อ่ะ
ประกบใส่หัวเลย
เดี๋ยวเด้อ ไปเลยแบงค์พี่ฝั่งนู้นแบงค์ตรงกลาง
แบงค์กลาง
แต่พี่นั่งข้างๆก็ได้ ยาย่าแบบยืน
พี่มานั่งฝั่งนี้ได้ไหมผมถนัดใจ
ได้ครับผม
ผมขอ
โอเคครับ มา เชิญนั่งพี่บนแล้ว ไปแล้ว สวัสดี FC ด้วยนะครับซิมยัง มือเลยอะไรก็ได้ตะเกียบก็ได้ผมตะเกียบพี่ว่าตะเกียบมาให้แบงค์หน่อย รีวิวบ่เห็นหนานั่งลง รีวิวนะ นี่
กินแบบ เหมือนไปกินอยู่หน่อย
แบบไหน
แบบ
อ๋อแบบอัน
ซู
ซูชิหรือวะเอาไปฟิล์มสาหร่ายอย่างก็มี
เขมรกินเกาหลีเหรอ เขมรกินเกาหลีเหรอ
เออ
เนี่ยเหมือนผมเลย
บ่หม่มมือแม่ เอา อืม
นี่คือแบบมันต้องกินกับอันนี้ใช่ไหมเนี่ย ลอง
อันนั้นแซลมอน กินกับผักเป็นไงใช่ปะ
ตะเกียบมันดีต่อชีวิตใช่ไหม
พิงอยากซิม
อ่อนเลย
โฮตาเตะซ่อนก็ได้เออซ่อนตักเอา
อันนี้อะไร
อันนี้หอยเป๋าฮื้อ
เป่าฮื้อ อ่ะแล้วสรุปใช่หอยไหม
หอยเป็นเป๋าฮื้อ หอย หรือเป่าฮื้อเป่าฮื้อ อยากชิมอดโฮตาเตะแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
น้ำดองเขาก็อร่อยอยู่นะ
ลองดู
พี่น้องมาเด้อ
จิ้มแบบนี้เลย
เออจัดการเลยพี่
ลองดู
เป็นไง ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยของหอยแต่ว่า
อืม
นุ่ม
จิ้มกับผัก
ซึ่งในสิ่งที่ท่านเคยกินก่อนเลยเนาะ
อืม
บอกกันแล้วนะ ถึงยังไม่เคยกินหอยเชลล์กับ เกาฮื้อก็ยังไม่เคย
แต่ผมนี่ยังไม่เคยกินอะไรสักอย่างเลย
พี่เคยแล้ว
ถ้าเอากระเทียมมาแก้ม
เอาอะไรนะกระเทียม เฮ้ยเป่าฮื้อเป่าฮื้อพี่น้อง น้ำดองก็เหมือนกินชาบูน้ำดำเลย สาหร่าย เป่าฮื้อพี่น้อง น้ำจิ้มพิงเท่ร่วมกันเลยสองอย่าง
อันนี้โฮตาเตะใช่ไหม
ใช่ พี่น้อง หอยแบบงุบงับพี่น้อง อร่อย
อืม ดีนะ
นี่บอกพี่ เป็นไง พี่ชู เป่ามืออร่อย อร่อยไหมรีวิวนะ จับเลย กินกับสาหร่ายอันนี้จะอร่อยมาก
หวานละลายในปากเลย
น้ำกุ้งดอง
อ๋อไม่เป่ามือใช่ไหม
ไม่ใช่ ขอบคุณ พี่ตุงเมย์นะครับ
ครับก็แต่มัน
สปอนเซอร์
คุณไปยังสปอนเซอร์ใจดีของห้อน้ำเนาะครับเนาะ
จากเสี่ยตุงเมเกาหลี
โคเรียหน่อยโอ้ซัมพ่อเป็นอาหารเกาหลีเนาะหมื่น
โคเรียดอง แมน เฮ้ยแซลมอนใหญ่มาก
อืม
เป็นไงยายาหมักอยู่เด่น มันคือบ่ถือปากบ่แทกกับมากกันต้นนี่ อะไรนะ ผักเอา
แต่กุ้งมันจะตัวใหญ่กว่าที่เราไปกินอยู่
กุ้งตัวใหญ่มาก
แบบบ้านๆเนี่ยใส่ผักกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ผัก เนี่ยยากๆกับสื่อมาให้เลยพี่น้องหัวจะหวานไหม
อืม
เจ้า
กรอบดีครับ
อืม
อร่อย มาชิตะก็เข้ากันก่อน
นี่มันเอาไปกินเล่น
ข้าวเผลอ ขอบคุณเลยค่ะ บัวข้าวเลยเนาะครับ น้ำดองเหมือนกินชาบูน้ำดำเลย เราคุณจะได้ปะ กุ้งของคุณขออยากใส่มือเลย นี่ พี่น้องเอ้ยมาเด้อ เดี๋ยวเด้อ
หอยเชลล์
อันนั้นหอยเชลล์โฮตาเตะ ขอบคุณนะ ตัวกล่องนั่นแหละ ห่อแบบเหนียงเลย มีกระเทียมอยากกินหอยกระเทียมสดพี่น้อง กราบน้ำ3 เดือนขอบคุณค่ะ ครับ น้ำดอง อร่อยไหมพี่
อร่อยครับ
แซ่บเลย ของแท้ พี่กับสาหร่ายบางคนเขากินกับข้าวเจ้านะ
เท่าญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่น
เท่าญี่ปุ่น สาหร่ายบ้านเท่ากับเท่าเนาะ
โอ้
แม่นอยู่อะ
โอ้โอ้โอ้ มันหยดมันหยด มันหยดมันหยด
แซลมอน
เป่าหูโคตรอร่อยเลย
นี่หรอ
น่ะพี่มึง
งุบเลย
นึบนมแม่ ข้าวเหนียว
ตักน้ำเยอะไปหรือเปล่า
มัน
สด ส่งผมงัวคอยรอกันเลยเว้ยเซ็ตผมก่อน
นี่รออยู่แล้ว
ตอนนี้กำลังสร้างบ้านหลังละ13 ล้านอยู่
โอ้ นี่เกม
บัวเนี่ย ไปเป็นลูกจ้างเขา
ไม่อยู่หอหนึ่งไหนฮะอยู่อันหมองถวยก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก บอกข้าวจากอันเลยพี่น้องข้าวเดียวเบิร์ ทุกอันเลย
อร่อยมากครับ
และได้เยอะมาก
อร่อยมากมาย
เพื่อนมาเป็นสปอนเซอร์ด้วยพี่น้องมันกลายว่างามเสียตุงเม่ ผู้สนับสนุน โชว์สินยังไง นี่สาหร่ายกำลังมากครับ เออแต่มาชิตะอร่อยกว่านะสาหร่าย ถึงเอาเราแก
เรากินกับอันนี้ใช่ไหม
มันหมดแล้วตัวนั้นน่ะตัวนี้ นี่แม่มันสั่นแซลมอนมันสั่นด้วยแม่ อุ้ยตัวนี้มัน ลองดู น้ำดองก็มันจะหอมๆคล้ายๆไอชาบูน้ำดำ
อืมใช่
เนาะ บ่เข้มเนาะออกแบบนัวๆหน่อย
เบาหวานบ่มันเกินไป
บ่เข้มเกินไป อันนี้ชิมหรอบ่โฮตเตะ หอยเชลล์ กินแซลมอนคำหนึ่ง ตักบ่ได้ ไอ้ชิมทุกอันยัง โอ้ย <laughs> ขีบบ่ได้
ใช้ซ่อมดีกว่าใช้ซ่อมดีกว่าพี่
เออสอนตักเอา คือสิ โอ้ยแซลมอน
เออรักนี่
ไม่ใช่จิ้มนะสักคือ
ซักจึกเลย
yes
นี่ชื่อสักนี่
In Thailand we don't say จิ้ม
Yes say
but we say สักจึก เป็นไรพี่
โอ้ยหนึบหนับ ผักอันนี้ก็อร่อย
อืม
ผักบะขมเนาะครับดี
กรอบดีนะ
แต่แก้วบอกเลยนะ พูดหนักการเผาพริก ตัดเลี่ยน การเลี่ยน นี่กุ้ง
กุ้งตัวยังไงพี่น้อง
รีวิวนะ
เฮ็ดได้แต่ก็เวลาเขาเฮ็ดแต่มันโฟกัสนะ
เออ เออ
เราต้องเข้าไปใกล้กว่านี้
นี่ไอ้เอียงไปแล้ว ต่อไปไกลกล้องๆเหรอ
เป็นแต่ช่องอันนั้นอ่ะไอช่องอันนั้นเป็ดอะ
พี่เป็ดอะไรพี่เพชรพี่เป็ด ครับ กุ้งกุ้ง กุ้งกันหนึบ
สาหร่าย ไปเนาะ
ช่วยกระเทียมนะ <laughs> เอากระเทียม
ลงตัว
สู้ซ่า
โอ้เราใส่ตะเกียบเป็นด้วยนี่
ไป
นี่แหละตรงมาจากเกาหลีโดยตรง
โอ้
เกาหลีเหนือ
หมดหรือยังยัง
หมดแล้ว
เบิดแล้วครับ
อืม
มันเด้งพี่น้องมันเด้งอะไรมันแบบว่า
ออกก่อนได้มือนี่ มีภารกิจ
ไปทางไหน
อืมหมดแล้ว ต้มไก่ได้เข้ามา เข้าว่าจะพากันจับไก่ได้
โอ้
ไก่อีกแล้วพี่น้อง มีแต่ไก่กินจนสิบินได้ล่ะเพราะมันจะเป็นเก้าเด้ เอา ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไปจับไก่เลย
จับไปทางไหน
กินต้มไก่
อืม
มันหน้าจานบ่
มันแหได้กินไก่เบิ่งเด้อ
หน้าจานบ่
ต้มใส่สมุนไพรอยู่
อาจารย์โอ้
บ่พลาด
ของแท้
ครับเลยครับ นี่จะบาลานซ์กล่อง เขากล้องอยู่ป่ะนั่งอยู่ป่ะ อร่อยมาก รายการ โคเรียดอง เลอะมือว่ะ เก็บหนังมัน ดองดีวะ
เทใส่ตู้เย็นไว้
มันได้อยู่อ่ะ ซื้อกุ้งมาดองอีก
เออพี่ มือใดเนาะหมูกรอบเฮา
เอออีกบ่โดน
มันน่าเกินใจดิ
นึบนับ นึบนับนึบนับ
เอาเบิ่งเลยมากินแล้วนะ
เอ็นบ่กินของสด
เรื่องนี้กินบ่ได้ เนาะ
กินหมดเลย
กินบ่ นี่ก็มีแต่น้ำมันนั่น
เออมีแต่หนามัน ว่าหนามันลายผลมันเลยเทพบ่เบิด ไปเก็บกระปุกมันได้ปะ
บ่ได้
เนาะ
มันเฮ็ดต่อบ่ได้แล้ว
เนี่ยก่อนครับ
ถ้าเฮ็ดต่อนี่มันสิเสีย
เนี่ยก็
ไปเสียไปเฮ็ดต่อบ่
บ่เฮ็ดดอก แบบมันบ่คือเก่า มันถึงเท่าไหร่ละ เดี๋ยวไปเก็บเอง
มันก็ถึงนั้นเนาะ
ถามป้าว่า
ป้าเก็บกระปุกไว้บ่
เดี๋ยวกูไปใช้อย่างอื่นบ่ พี่น้องเอ้ยแซ่บ ไปบอกพี่คำ ผักกระเบิด หอมงา ขอบคุณครับ แซ่บ
นี่เราต้องกาวไว้ตัว
เอาหมดแล้ว
นั่นคือที่กันในสิเปลี่ยนตรงกลาง
นี่บอก ปิดถ่าย ปิดถ่ายตัวสุดท้าย สดเลย หนุบหนับ
ไปผัดผักบุ้งต่อ
<laughs> เห็นกับเขาก็ เหมือนในพาราบุงเพื่อที่หนึ่งอันนะครับ ทั่วสีลวก
ลวกมัน
แซ่บสุด เป็น ครั้งแรกที่ได้ชิม โคเรียดองนะคะอร่อยมากอร่อยจริงๆ กราบงามๆสามเทือขอบพระคุณ เสียตุงเม่นะคะที่เพิ่น สั่งมาให้ชิมนะคะกับ โคตรแบบว่าถูกใจขนาดย่าๆยังกินเลยนะคะ แบบว่า บอก <laughs> ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องรักช้างแน่นอนขอให้รักนานๆนะจ๊ะกับ love you love you อย่าลืมกด subscribe เป็นผู้บานพี่เกาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย